โปรเจกต์ Last Bullet จัดทำโดยกลุ่ม B-07 อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้นะครับ จะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ คือส่วนของการรับ Input ส่วนของการประมวลผล แล้วก็ส่วนของการ Display นะครับ ส่วนของการรับ Input เนี่ยจะประกอบด้วย Joystick Module Button นะครับ เพื่อส่งสัญญาณมาประมวลผลที่บอร์ดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ บอร์ดก็จะเอาค่าที่ได้นะครับ มาประมวลผลกับอัลกอริทึมนะครับ แล้วก็ส่งไปแสดงผลที่ตัวหน้าจอ LCD กับตัว Buzzer Module นะครับ แล้วก็จะมีกรณีที่เรารับค่าจากจอ LCD นะครับ กลับมาที่ตัวบอร์ดนะครับ อย่างตอนฉากเริ่มเกมแล้วที่เรากดเพื่อเริ่มไปฉากถัดไปนะครับ การสาธิตการทำงานนะครับ ซึ่งหลังจากที่เรากดเข้ามาจาก stage แรกนะครับ เราก็จะเข้าสู่ stage ที่เป็นการเลือกตัวละครนะครับ และเมื่อเลือกตัวละครเสร็จนะครับ เราก็จะเข้าสู่ main เกมหลักซึ่งมีลักษณะดังนี้ครับ
ถ้ากดอย่างนี้มันต้องต่อ เส้นน้ำ
อธิบายการทำงานของตัวเกมนะครับ โดยเกมของเรานะครับ โดยเริ่มต้นโดยที่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับ จะมีพลังชีวิตอยู่ที่ 3 หน่วยนะครับ และเมื่อมีผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตกลงไปนะครับ พลังชีวิตก็จะมีจำนวนลดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีการสุ่มเกิดไอเทมตลอดนะครับ อย่างเช่นไอเทมหัวใจนะครับ ไอเทมปืนกล ไอเทมปืนสไน แล้วก็ไอเทมเพิ่มความไวในการเคลื่อนที่นะครับ เกมจะจบนะครับ ก็ต่อเมื่อผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ เสียหัวใจไปจนถึง 3 ดวงครับ โดยการที่เราชนะเกมนี้นะครับ เราต้องใช้ทั้งจังหวะในการเล่นนะครับ ตำแหน่งในการที่เรายืนนะครับ แล้วก็โชคดวงนะครับ ในการสุ่มเกิดของไอเทมนะครับ เพื่อสร้างความได้เปรียบนะครับ ในการเอาชนะคู่ต่อสู้ครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นเกมที่ใช้กลยุทธ์สูงมากครับ สาธิตการเก็บไอเทมนะครับ นี่คือลักษณะการยิงของปืนปกตินะครับ ก็จะมีความเร็วประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาทดสอบการยิงนะครับของปืนกลนะครับ ซึ่งก็จะเห็นนะครับว่าเราสามารถยิงได้ไกลขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยนะครับ ความแรงนะครับที่ลดลงนะครับ ก็คือกระเด็นน้อยลงครับ ต่อไปเป็นปืนสไนเปอร์นะครับ เราจะมาลองทดสอบกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นปืน sniper นะครับ ก็ปืน sniper ครับก็จะมีความแรงที่มากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยิงช้าลง ต่อไปนะครับจะเป็นไอเทมหัวใจนะครับ ซึ่งเมื่อเก็บก็จะเพิ่มปริมาณหัวใจขึ้น1นะครับ โดยหัวใจสามารถมีได้สูงสุด 3 ดวงนะครับ ไอเทมต่อไปนะครับก็จะเป็นรองเท้าครับ ซึ่งเมื่อเก็บนะครับก็จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นครับ เพื่อให้ความได้เปรียบในการเล่นครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม